สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับเราทีมงานบายชายน้อยวันนี้ผมก็มีที่ดินแปลงใหม่มาแนะนำทำเลดีใกล้ชิดธรรมชาติอีกแล้วนะครับใครที่ชอบความเป็นลูกทุ่งใกล้ชิดท้องนาและแหล่งชุมชนที่นี่เหมาะสำหรับคนอย่างคุณเป็นอย่างมากนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามีเอกสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเลขที่โฉนดคือหนึ่งแปดสองศูนย์สองสี่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งไร่แต่ท่านใดที่ไม่ได้อยากได้เป็นไร่เราก็สามารถแบ่งขายให้ท่านได้เช่นกันนะครับได้สองแปลงท่านใดที่มีงบไม่เพียงพอนะครับหรือต้องการพื้นที่ขนาดเล็กๆน้อยกว่าหนึ่งไร่ซึ่งสองแปลงเราจะแบ่งให้แปลงละเท่าๆกันนะครับคือสองร้อยตารางวา และที่ดินผืนนี้ทางด้านหน้าจะติดกับทางหลวงชนบทรอบๆแปลงนะครับจะแบ่งเขตอย่างชัดเจนนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับผม แหมมันช่างสวยจริงๆเลยนะครับ ที่ดินสวยขนาดนี้นะครับใครที่ช้าอยู่ก็ถือว่าพลาดมากเลยนะครับ ที่ดินผืนนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะสร้างเพื่อลงทุนก็จะมีร้านอาหารโฮมสเตย์ที่พักตากอากาศแบบใกล้ชิดธรรมชาติ และยังเหมาะสร้างอาคารพาณิชย์ไว้สำหรับค้าขายในอนาคตเพราะต่อไปชุมชนนี้จะกลายเป็นชุมชนธุรกิจอีกด้วยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางท่านไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับผมพื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากอำเภอเมืองนครราชสีมาของเราเพียงแค่สิบเจ็ดกิโลเมตรเท่านั้นเองเลยนะครับใช้เวลาเดินทางโดยประมาณคือยี่สิบสามนาทีและห่างจากอบต.พะเนาเพียงแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลใช้เวลาแค่สามนาทีเองเลยนะครับ และยังใกล้กับร้านอาหารชายทุ่งและร้านอาหารนาตาเลิศอีกด้วยนะครับ แหมที่ดินสวยทำเลดีขนาดนี้นะครับใครที่ช้าอยู่ผมก็เสียดายแทนด้วยนะครับ ที่ดินสวยทำเลดีใกล้ชิดธรรมชาติแบบนี้นะครับเราขายในราคาเพียงไร่ละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเนื้อที่ทั้งหมดนะครับหนึ่งไร่แต่ท่านใดที่ต้องการพื้นที่เล็กๆนะครับเราสามารถแบ่งให้ได้สองแปลงนะครับแปลงละสองร้อยตารางวาหากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อหลังไมค์ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า แปด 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 สาม หรือทัก inbox มาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับเรามีอยู่สองเพจด้วยกันนะครับเพจแรกคือขายและซื้อที่ดินโคราชอสังหา by ชายน้อยและเพจที่สองคือโคราชอสังหาริมทรัพย์นะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับก็ลอง inbox ทักมาพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ